โอ้โห พุงเต็มจอ
ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนเหรอ
<laughs> เจนี่นะเจนี่ตักนะ
แค่นี้มันก็ลงแล้ว
บอกสิจะรู้ไหมล่ะ
ติดมือหนุบหนับมาก
ครีมชีส90อินโทร นวดแป้งผสมเนยอะไรเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรนะ
ทำขนมปัง Cream Cheese Lemon
ขนมปัง Cream Cheese Lemon
ใช่
เป็นขนมปัง
เป็นขนมปัง ที่เราซื้อพิมพ์สี่เหลี่ยมไว้เดี๋ยวเราจะได้ใช้พิมพ์สักที ดี
ก็ดี
พอดีเราอบน้อยเดี๋ยวเราใช้ เราก็เลยใช้นวดมือ
เพราะมันก้อนเล็กใช่ไหมเดี๋ยวใส่เครื่องตีแล้วมันตีไม่ถึง
มันก็ด้วย พร้อมแล้วใช่ไหม มันเป็นบังโรตี ลูกแค่นี้พอกินไหมอะ
อ๋อ พอได้แล้ว
อ๋อเหรอ นี่เราจะพักแป้งไว้ก่อน
นวดแป้งจนเป็นตัวแล้ว พักแป้งไว้อีก7 วัน
น่าจะพักแป้งประมาณ
อันนี้ทำกินเอง
ใช่
งาน Home Made
งาน Home Made นี่ไงมันก็แบบได้แล้วนะ เนี่ยถ้าเราอย่างนี้ใช่ปะ ก็จะ
อ๋อดึงยืดได้อยู่
<laughs> ไม่ค่อยฟิล์มเท่าไหร่แต่ก็พอได้
อ๋อ พอขี้เกียจนวดแล้วใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราจะพัก แต่ทีนี้เราก็จะเอาเลมอนมา อันนี้เป็นผิวเลมอน
อ๋อ
ที่เราขูดไว้ ก็ใส่
ขูดจาก ตัวเลมอน ผลเลมอนจริงๆเลย
ใช่ ขูดจาก ผลเลมอนเนาะเอาแต่ผิว
อืม
ก็จะได้มาเป็นสีเหลืองๆ
อืม
ขุยๆทีนี้ก็ใส่ไปหมดละ
อืม คือลงทุนสูงนะ
ฮะ
เลมอนก็แพงไอ้ที่ขูดเลมอนก็ยังแพงนะ
ที่ขูดเลมอนแพง แต่ว่าเลมอน เฮ้ย
อันนี้ที่กล้าดมกล้าใช้มือจับเพราะว่าทำกินเองนะอันนี้ไม่ได้ขาย อย่าสั่งกันมา
ไม่ได้ขาย
เพราะว่าทำขายไม่ไหวดูสิ นวด จากขนาดนี้
ใช้เครื่องเหอะ <laughs> มันจะใส่ไปอย่างนี้
แสลงซิตี้อ่ะคือคุณผู้ชม 2015 2016 ใช่ไหมที่แกไปเจอกับชิลีแล้วแกแบบว่าโอ้โหต้องน้ำตาตกช้ำชอกอกกลัดหนอง
แล้วก็ชนะเขาไม่ได้อยู่ดี
เออ
อบเสร็จแล้ว อันนี้หน้าตาดูขนมปังฮาโลวีนมาก แบบเหมือนแบบ หวีด หน้าตาแบบ
เละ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 
เละๆ ส่วนอันนั้นดูโอเคหน่อย อันไหนคือใส่บล็อกปิดฝานะ
อันนี้คือปิดฝา
ใส่บล็อกปิดฝา
แล้วทีนี้มันไม่พอดี
มันฟูไม่เต็มบล็อก
มันก็เลย
เพราะถ้าฟูเต็มบล็อกมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงหน้าตา
แล้วมันก็จะเกรียมๆเหมือนข้างๆ
อ๋อส่วนอันนี้ไม่ได้ปิดฝา ก็เลยหน้าตาเกรียมหน่อยปูดสวยหน่อย
น้ำหนักโดอาจจะไม่พอดี มันก็เลยที่จริงมันควรจะฟู หรือไม่วันนี้มันก็อากาศเย็นอ่ะ
อ๋อวันนี้อากาศน่าจะเย็นด้วย เพราะว่าวันนี้ครึ้มทั้งวันเลยตอนพักแป้งไว้ชั่วโมงหนึ่งมันก็ ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ พักแป้งไว้ใน เรียกว่าอะไรในบล็อก ก็ขึ้นมานิดเดียวอ่ะ
หรือมันก็หลายๆอย่างเนาะ
ก็คราวนี้ก็เหลือแค่รสชาติแล้วว่าจะเป็นยังไง
มันก็หลายๆอย่างไม่รู้เกี่ยวกับผิวส้มหรือเปล่า
เมื่อกี้ทาเนยที่ผิวมันทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ให้มันเงาขึ้น ปกติออกมาเขาจะใช้
อ๋อ
ไข่ผสมน้ำหรือไม่ก็ใช้นมผสมน้ำ ก็ทา ผิวข้างนอก ให้มันเงาเงา
อ๋อเอาเนยทาให้ผิวเงา
แต่ขี้เกียจผสมไงมันน้อย
แต่ อ๋อ แล้วอันนี้ไม่ต้องทาเหรอ
ทานี้
อ๋อ ตัวนี้เงากว่านะ
ก็ผิวมันไม่นี่ไง
อันนี้ก็เหลือรสชาติแล้วว่าจะดีไม่ดีแต่
แต่ตอนนี้มันร้อนอ่ะ
ก็เดี๋ยว ไปดูอีกทีหนึ่งตอนผ่ากิน
โอ้ยร้อนมาก
ว่าเป็นไง
หั่นตอนนี้เลยจะได้ไหม
แต่ตอนนี้ก็หอมอยู่นะหอมกลิ่นเลมอน
ไม่รู้ดีหรือเปล่า มีดอะ ไม่เคยใช้อ่ะ ก็ตอนหั่นก็ไม่ต้องใช้แรงมาก ก็ นุ่มนะ
อืมดูฟูดีไหม
ดูนิ่มมากเลยอ่ะ ลอง ผิวมันจะกรอบๆ แต่เนื้อข้างในมันแบบเนี่ยนุ่มฉ่ำอ่ะ
อืม
ฉ่ำเนาะ แล้วก็เหลืองๆก็จะเป็นเลมอน
อืม ใส่เนยเยอะไหม
ใส่เนยไม่เยอะ มีนมผง มีเนยมีครีมชีส
อืม
ตามสูตรเขาจะใช้เป็น ขนมปัง ครีมชีสลูกเกด หรือไม่ก็แคนเบอรี่เนาะ
เอาให้มันมีรสหน่อยแต่จริงๆน่าใส่ลูกเกดไง
มันก็จะหวานหวาน ก็อยากรู้ว่าถ้าเป็นเลมอนมันจะยังไงไง
เอาลูกเกดเหลืองหรือลูกเกดดำดีอะเหลืองเหลืองเหลือง ไม่ใส่สักอย่าง
ไม่ใส่
กินตอนร้อนกับตอนเย็นมันเนื้อมันจะต่างกันไหม
เย็นมันก็น่าจะหยุ่นกว่านี้
อ๋อเหรอนี่มันก็อุ่นๆก็ดูโอเคนะ พอกินอุ่นๆมันก็กินได้ง่าย
มาถึงเนื้อมันจะหยุ่นหยุ่น
มันก็อร่อยอ่ะ
เนื้อมันหยุ่นหยุ่นอ่ะ อร่อยดี
อืม
แล้วก็
ตอนนี้ประมาณบ่าย 3ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง กินไอ้นี่อร่อยหรือว่าหิววะ
มันนุ่มจริงเนี่ยเห็นไหม
อืม
เป็นหยุ่นหยุ่น
จะทำอะไรก็บอกก่อนกล้องมันไม่มี
อ่ะ
auto focus tracking มันต้องมาหมุน
เนี่ยมันแบบ
มันต้องมาโฟกัสเอง
มันหยุ่นหยุ่นดีมากเลย
อืม
แต่ว่าตอน นวดกับตอน พักแป้งอะไรเงี้ยเนื้อแป้งมันยังไม่ค่อยเนียนเนาะ
อืม
อันนี้มันเลยหยุยๆอ่ะ
มันก็ดูมี texture
ผิวมันดูขยุยขยุยไม่สวย
แต่มี texture มันก็ดู เรียกว่าอะไรดูแบบแนวแนวโฮลวีต
texture ไง
โฮ
texture ข้างในอ่ะ
ข้างนอกอะ texture แป้งอะหมายถึงว่ามันก็ดูมี
อ๋ออันนั้นอ่ะ ข้างนอกมันน่าจะเนียนหน่อยแต่ข้างในแบบดีอ่ะดีเลยอ่ะ
มันก็ดูแบบ whole wheat whole grain อะเข้าใจอะมันจะดูแบบ
อืมอืม
สาก ก็ วันนี้ จะมา แนะนำว่าที่บ้านติดแอร์ห้องนั่งเล่นละ ติด2ตัวของ Carrier Inverter Plus เป็นตัวเครื่องเป็นสีดำเพราะว่า สีดำจะถูกกว่าสีขาวอยู่ประมาณ1,000 ติด2ตัว ในห้องนั่งเล่นเพราะว่า เดี๋ยวจะกั้นห้อง แบ่งครึ่งหนึ่ง ด้วยก็เลยติดตัวหนึ่งเป็น 12,000 BTU อีกตัวหนึ่งเป็น 9,000 BTU จะกั้นเป็นห้องเล็กห้องใหญ่แต่ กั้นแบบ เป็นบานเฟียม PVC สามารถเปิดปิดกั้นห้องได้ ที่เลือกตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยติดที่บ้านที่ห้องแม่เป็น Carrier Inverter Plus เหมือนกันแต่เป็นรุ่นเก่าที่เป็นแถบสีน้ำเงิน ที่ตัวหน้าแอร์ที่อยู่ในห้องตัวนี้เป็นตัวใหม่จะมีแค่สีขาวกับสีดำ สีขาวเรียบๆสีดำเรียบๆเลย ตัว 9,000 BTU สั่งจาก Shopee พร้อมติดตั้งอยู่ที่ราคา 15,500 Carrier มีข้อดีคือ มันเป็น แอร์ที่ได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาว ค่าไฟต่อปีตามฉลากอยู่ที่ 4,433 คือที่เลือกรุ่นนี้เพราะว่า ดูจากความประหยัดไฟเป็นหลักแล้วก็ราคาค่าแอร์ค่าตัวมัน ที่ถูกด้วย น่า จะถูกมาก ไม่แน่ใจว่า ในตัวเลขการประหยัดไฟ ใกล้ๆกัน Carrier เนี่ยถูกสุดแล้วมั้ง ก็เลยเลือก Carrier รุ่นนี้ อีกตัวหนึ่งเป็น 12,000 BTU ค่าไฟอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดที่ 6,720 บาทต่อปี ก็หารแล้วก็อยู่ประมาณ500กว่าบาทต่อเดือน ตัว 9,000 ก็หารแล้วก็ อยู่ที่ ไม่ถึง400บาทต่อเดือนรวมแล้ว2ตัวถ้าเปิด ใช้ แล้วก็เฉลี่ยอยู่ประมาณเดือนละพัน ไอ้เรื่องประหยัดไฟเนี่ย ก็ไปหาข้อมูลจากเว็บ ของ การไฟฟ้าฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5นะไป search แล้วก็ เลือกรุ่นแอร์ดูได้เลยว่า ยี่ห้อไหนรุ่นไหนประหยัดไฟเท่าไหร่ มันเขาจะเรียกว่าเป็นค่า SEER SEER ตัว 9,000 BTU นะค่า SEER อยู่ที่ประมาณ 24 ส่วน 12,000 BTU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 จุดเศษๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่า ประหยัดอยู่พอสมควรนะ เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ ในห้องนี้ใช้ 12,000 BTU เป็น Mitsubishi เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ตัวเลขเท่าไหร่ เนี่ย Mitsubishi Mr. Slim รุ่นที่ใช้เนี่ยค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 6,700 เศษๆเหมือนกัน ค่าเซอร์อยู่ที่มัน 22 ก็พอๆกันนะ แต่ตัวเนี้ยตอนนั้นที่ติด ราคาอยู่ประมาณ 22,000 ซึ่งก็ราคาพอสมควร เมื่อเทียบกับ Carrier ตัวเนี้ยตัวนี้Carrier ตัว 12,000 BTU เนี่ย สั่งจาก Shopee เหมือนกันจากร้านเดียวกันร้านชื่อร้านสาระแอร์ ตัว 12,000 BTU เนี่ย ราคาอยู่ที่ 17,900 พร้อมติดตั้ง ก็ ถือว่าถูกนะราคาโอเครับได้ ไม่ได้แพงมาก ตัวเลขการประหยัดไฟถือว่าดี ตัวเลขดีติดแล้วก็จะสบายติดแล้วก็สบายใจขึ้นหน่อยว่าแบบมันไม่ได้กินไฟเยอะ ก็หวังว่า จะไม่มีปัญหาอะไรภายหลังนะก็ต้องดูกันยาวๆนะเพราะว่า Carrier เนี่ยติด เครื่องนี้เป็นเครื่องที่3เครื่องแรกเนี่ยก็ติดไปประมาณปีหนึ่งยังไม่มีปัญหาอะไร จริงๆมันสามารถ ต่อกับแอปมือถือ ดู report อัตราการกินไฟประหยัดไฟ สั่งเปิดปิดอะไรผ่านมือถือได้นะแต่ยังไม่ได้ลอง เหมือนกันว่าทำอะไรได้ อ๋อรีโมทก็เป็นรีโมทตัวใหม่ ก็ปุ่มจะน้อยลงแต่ก็สามารถกดใช้งานอะไรได้ตามปกติ อาจจะไม่คุ้น interface แต่ก็ หน้าตารีโมทก็ คล้ายๆเดิมแต่เปลี่ยนใหม่หน้าจออะไรเงี้ย ต้องลองใช้ดูแต่ก็ถ้าใครถามว่าถ้าจะติดแอร์ เนี่ย แนะนำยังไงก็คืออย่างแรกก็ให้ไปดูใน เว็บฉลากเบอร์ 5 ก่อนว่า ตัวไหนประหยัดไฟได้3ดาว เบอร์ 5 3 ดาวนะ แล้วก็ต้องดูค่าเซอร์แล้วก็อัตราการกินไฟต่อปี เพราะว่าไอ้ประหยัดฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวเนี่ย มีได้หลายยี่ห้อหลายรุ่นแต่ ตัวเลขการกินไฟอ่ะมันก็มี range ของมันว่ามัน กว้างอยู่นะว่ากินไฟ เท่านี้ถึงเท่านี้ก็ยังนับว่าเป็น เบอร์5 3ดาว ถึงแม้ว่าเป็นเบอร์5 3ดาวแต่ก็กินไฟมากน้อยไม่เท่ากันต่างกันพอสมควรต้องไปไล่ดูว่าอันไหนน้อยสุดมากสุดเวลาผมดูก็คือเข้าไปดูแล้วก็ซอสจากกินไฟน้อยสุด ไล่ลงมา ไม่ใช่ ซอสจาก ตัวเลข ตัว เบอร์5 3ดาวก่อนแล้วค่อยไล่ดูว่า รุ่นไหน กินไฟต่อปีน้อยสุด แล้วค่อยดูค่าเซอร์ โอเค สำหรับแอร์น่าจะไม่มีอะไรละ ค่อยว่ากันต่ออีกทีหนึ่ง ตอนหน้า เราเจอกันครับ